สวัสดีครับนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ EP ที่3นะครับวารสารเสียงธรรมจากมหายานนะครับ เบื้องต้นนะครับเราจะมา ส่งวารสารกันนะครับ ตั้งแต่ EP 1 EP 1 ก็สมัครสมาชิก EP 2 ก็คือส่งวารสาร EP 3 ก็คือส่งแก้ไขนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับนะ เบื้องต้นนะครับ หลังจากที่เราได้ส่งประเมินเรียบร้อยแล้วนะครับนะผู้เจ้าของวารสารก็จะส่งไปให้ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ตรวจ รีวิวนะครับคอมเมนต์นะครับจุดที่บกพร่องหรือเพิ่มเติมตรงไหนเขาก็จะคอมเมนต์มานะครับผู้ทรงคุณวุฒิของเรานะครับ หลังจากที่ คอมเมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับจะส่งมาเบื้องต้นอันนี้ส่งมาแค่คนเดียวนะครับผมขออนุญาตใช้แค่คนเดียวไปก่อนนะครับ เพราะว่าอีก 2 ท่านก็ มันใช้เวลาเยอะนะครับนะในการตรวจครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเรามาทดสอบกัน มันจะขึ้น3/3นะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับมาปุ๊บนะเราเข้ามา user ปุ๊บนะเราก็จะเจอตัวนี้ของเรานะครับเราเข้าสู่ระบบนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าดูพาดูนะครับเนี่ย ไปที่ dashboard เราก็จะเจอนี้แล้วก็กด วิวนะครับปุ๊บนะ นี่นะปุ๊บเนี่ยเห็นไหม ผู้ประเมินนะครับทั้ง 3 คนมันจะเป็น 1 2 3 นะครับ แล้วก็มีแบบ ประเมินอีก 1 2 3 ก็จะเป็น 6 ไฟล์นะครับของแต่ละบทความนะครับ เราต้องเปิดให้ครบนะเปิดดูให้ครบนะหลังจากที่ เราเจอแล้วกดโหลดนะครับโหลด 6 กัน นะครับ แต่ละท่านก็จะมีคอมเมนต์ที่แตกต่างกันนะครับ หลังจากที่ ผู้ส่งบทความนะครับนะ แก้ไขเรียบร้อยตามผู้นั้น ที่ผู้ทรงคุณวุฒิแนะนำแล้ว แล้วก็ไปที่อัปโหลดนะครับอัปโหลดเนี่ยอัปโหลดไฟล์ตรงนี้นะตรงนี้นี่อัปโหลดไฟล์นะครับ ปึ๊บไปที่ ไฟล์เรา นะครับปึ๊บปึ๊บ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แค่นี้เองนะแค่นี้จริงๆนะไม่มีอะไรเลยนะครับนะ ก็มีประมาณนี้นะครับนะ ก็มีปุ๊บนะเราก็มาหลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มากดตรงนี้หน่อย ดูนะครับ ภาษาไทยภาษาอังกฤษเราใส่ครบหรือเปล่านะครับนะ ปุ๊บอันนี้ เนี่ยใส่ครบหรือเปล่านู่นนั่นโอเค ครบเรียบร้อยนะครับ เราก็ เบื้องต้นนะครับก็ขอขอบคุณนะครับTCI นะครับวารสาร แห่งประเทศไทยของเรานะครับ ก็ที่ให้เราอยู่ในระบบที่ มีวารสารที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ส่งบทความเข้ามาตีพิมพ์กับวารสารเสียงธรรมจากมหายานนะครับนะมีข้อผิดพลาด ประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้วารสารเสียงธรรมจากมหายานก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ